สวัสดีค่ะ วันนี้ Sawasdee Land and Home พามาชมบ้านบนเนินสวยนะคะ ตั้งอยู่ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ แวะพาลูกค้ามาดูค่ะ เลยถ่ายทอดสดให้ดูอีกรอบหนึ่ง สวยมากค่ะ วิวเขาล้อมรอบเลย มีชานระเบียงนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็น slope ทำเป็นลานแคมปิ้ง บาร์บีคิว กางเต็นท์ได้ค่ะ หลังนี้เหมาะสำหรับเป็นบ้านพักต่างอากาศเลยนะคะ หรือจะซื้อไว้ทำเอ่อเป็นทำสระน้ำเพิ่มเป็นพูลวิลล่า หรือเป็นเอ่อให้ลูกค้ามาพักเป็นสไตล์พักผ่อนได้ค่ะ บ้านเพิ่งสร้างได้สองปีเองนะคะ อันนี้จะเป็นตัวบ้าน สวยมากๆค่ะ ฝั่งตรงข้ามด้านนู้นจะเป็นหมู่บ้านนะคะ แล้วก็คั่นด้วยคลองชลประทาน ข้ามมาสร้างบ้านตรงฝั่งนี้ แล้วก็โซนนี้จะมีแต่แปลงลำไยค่ะ ก็จะอยู่แบบ ไพรเวทหน่อย มีน้ำมีไฟแล้วค่ะ แปลงนี้ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ สี่สิบกว่าโลนะคะ รายละเอียดสามารถดูได้ในคลิปที่เคยเอาลงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ